ค่ะ วันนี้จะซักผ้า โอ้จะเสร็จตอนไหนเนาะ จะเสร็จกี่โมง ผ้าสองกะละมังเลย ซักด้วยดู ไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนด้วย ทำไปนะคะ วันนี้วันหยุด ซักผ้าด้วย ดู ไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนด้วย ถ้าได้จับโทรศัพท์ ก็ติดลมเลยได้จ้า ถ้าได้จับโทรศัพท์ก็ติดลม ยาวเลย ตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะ ตักไปเรื่อยๆไป วันนี้อันบรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อน เป็นครึ้มๆ แต่ฝนไม่ตก บรรยากาศครึ้ม แต่ฝนไม่ตกจ้ะ บางที่ตกแรงแรงเห็นเพื่อนๆบอก เพื่อนๆบอกว่าฝนตกแรง ทั้งลมทั้งฝน แต่ว่าเมื่อคืนไม่ตกนะ เย็นมีลมมาแล้วจ้ะ เย็น ลมเย็นมาแล้ว ซักกับมือมันดีกว่าไปใส่เครื่องเนาะ ชอบซักมือนะจ๊ะใส่เครื่องมันก็ไม่ได้ขยี้บ่อนไหนดำๆมันก็มองไม่เห็นมันก็ แล้วก็ไม่ค่อยออก เหมือนมือ ซักมือแล้วก็ปิ้นกระเป๋าออกดู กระเป๋าก็ปิ้นได้ วันหยุดวันหนึ่งก็งานบ้าน หลาย เก็บในบ้านในห้องอีก เก็บกวาดในบ้านในห้องนอนเนาะ พี่น้อง เช้าก็ มันก็ตื่นสายจักหน่อย วันหยุดก็ตื่นเมื่อเช้าตื่นเจ็ดโมงกว่าเนาะ โอ้มืดมืดมาเหมือนฝนจะลงมาแล้ว ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ซักผ้า ให้แล้วก่อนเด้อค่อยมา ไปตก เพื่อนๆคนไหน ไม่อยู่ก็ เป็นกำลังใจให้ กันนึกนะคือค่ะ วันนี้วันหยุดก็ แป๊บแป๊บ หมดวันครึ่งวันละ ตอนแป๊บแป๊บก็ครึ่งวันละ สามโมงสี่โมงละจะเที่ยงแล้ว เย็นดีแท้ ลมมาเย็นเย็นจ้ะ อยู่ใกล้ทะเลด้วยเด้นี่จ้ะที่พัก ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ ติดทะเล แต่ว่าไม่ได้เดินไปดูไป ไปเที่ยวเล่นเลย ไม่มีเวลาเดินไปเที่ยวเล่นเลยค่ะท่าเรือ ติดทะเลลมเย็นเย็น ท่าเรือปากน้ำสมุทรปราการจ้ะ แต่ว่ามันก็อากาศดีจ้ะไม่ไม่ร้อนเย็นดี อืม แดดมาอีก เดี๋ยวแดดได้บด ชุดทำงานก็ซัก ดีๆจักหน่อย ชุดใส่เล่นเขาก็ ใส่เล่นใส่นอนขยี้ขยี้นิดนึง ทำงานก็ต้องแปรง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ